สวัสดีครับบอลฮับ ช่วงข่าวมาละฮับ จะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่น่าสนใจในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คู่แรกที่สนามโมลินิวสเตเดียมวูฟแฮมตันเสมอกับเชลซีไป0-0 โดยหลังจบเกมครับโทมัส ทูเคิลได้ออกมาเปิดใจว่าตนพอใจกับผลงานของลูกทีม แม้จะทำได้เพียงแค่เสมอทำให้โดนเรือใบสีฟ้าฉีกหนีไปถึง 6 คะแนน โดยโทมัส ทูเคิลครับได้กล่าวว่าเชลซีนั้นประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บและไม่สมบูรณ์หลายราย การออกไปเยือนนั้นเป็นงานที่ยากเสมอ แต่ก็พอใจผลงานของนักเตะทุกคนที่ลงสนาม และก็แอบเซ็งที่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาทางพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าจะไม่เลื่อนการแข่งขัน หลังจากที่เชลซีได้ยื่นเรื่องไปเพราะนักเตะสิงห์บลูมีปัญหาอาการบาดเจ็บและติดโควิดหลายราย คู่ต่อมาครับที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมเยือนเรือใบสีฟ้าบุกมาถล่มเอาชนะไปได้4-0ครับโดยได้ประตูจากรูเบน ดีอาร์ตในนาทีที่ 5 เจ้ากันเซโลในนาทีที่ 27 ริยาด มาเรสในนาทีที่ 64 และราฮิม สเตอร์ลิงในนาทีที่ 86 ครับทำให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 8 ติดต่อกันครับโดยหลังจบเกมครับเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของเรือใบสีฟ้าได้ออกมาเผยว่าลูกทีมของตนนั้นเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นักในช่วงครึ่งแรกครับแต่สุดท้ายก็แฮปปี้กับผลการแข่งขันและยังได้ทำสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกด้วยการคว้าชัย 34 นัดในรอบปฏิทินเดียวครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมสเปอร์เปิดบ้านเสมอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปสุดมัน2-2 โดยเจ้าบ้านได้ประตูจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่ 13 ซอนฮึงมินในนาทีที่ 74 ส่วนลิเวอร์พูลครับได้ประตูจากดิโอโก้โชต้าในนาทีที่ 35 และแอนดรูว์โรเบอร์สันในนาทีที่ 70 ก่อนที่ในนาทีที่ 76 ครับแอนดรูว์โรเบอร์สันจะมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม โดยหลังจบเกมครับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมเยือนได้ออกมายอมรับผลการแข่งขันและยอมรับว่าลูกทีมของเขาอย่างโรเบอร์สันนั้นสมควรโดนใบแดงแต่ก็คาใจในจังหวะที่แฮร์รี่เคนเสียบสกัดอันตรายใส่ล็อบโบแต่กลับไม่โดนใบแดงได้อย่างไร โดยจากการที่คว้ามาได้เพียงแต้มเดียวครับทำให้ลิเวอร์พูลยังอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางตามหลังเรือใบสีฟ้าอยู่ 3 คะแนน ปิดท้ายกันที่ข่าวของฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างครับโดยผลการประกบคู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอล AFF Suzuki ครับออกมาเรียบร้อยครับซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับแชมป์ของกลุ่ม A จะโคจรมาพบกับทีมชาติเวียดนามที่ตกเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม B โดยจะแข่งขันกันทั้งหมด 2 นัดครับ นัดแรกแข่งขันกันในวันที่ 23 ธันวาคม และนัดที่ 2 ในวันที่ 26 ธันวาคม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ ทีมชาติสิงคโปร์จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย โดยนัดแรกแข่งขันกันในวันที่ 22 ธันวาคม ส่วนนัดที่ 2 แข่งขันกันในวันที่ 25 ธันวาคม โดยบอลฮับจะอัปเดตข่าวของทีมชาติไทยให้ทราบจนจบผลการแข่งขันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวัน หลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว